อรุณสวัสดิ์ค่ะทุกคน ตื่นหรือยังเอ่ย ตื่นยังคะ ตื่นได้แล้วนะ ไปเดินเล่นกันเถอะ ไปไหมคะ ไป ไปเดินเล่นทะเลแถวบ้านเรากัน นะ ตื่นนะนะนะ ตื่นตื่นตื่น ไป ลุกขึ้นอาบน้ำ
และด้านหลังของเรานะคะ อันนี้คือวัดลอดประดิษฐ์ เป็นวัดแถวบ้านนี้เองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูบางส่วนของที่วัดกันดีกว่า โอเค ตรงนี้นี่คือโบสถ์นะคะ นอกจากโบสถ์แล้ว ที่นี่ก็ยังมี เอ่อ กรมหลวงชุมพร อยู่ตรงนี้ เป็นไงคะ วัดที่นี่คือ อยู่ติดทะเลบรรยากาศดีมากๆ อันนี้คือกรมหลวงชุมพรที่ มี หลายๆคนมากราบไหว้กัน นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับบางส่วนของวัดนี่แค่บางส่วนนะเป็นวัดที่ อยู่ติดทะเล ประจวบ ชื่อวัดลอดประดิษฐ์ ช่วงนี้วัดกำลังทำการก่อสร้างกุฏิกันอยู่ด้วย รับรองว่าถ้าได้ถ้าใครได้มาเที่ยวดูนี่ น่าจะต้องชอบนะคะเพราะว่าเป็นวัด ก็ค่อนข้างจะหายากนะวัดที่อยู่ติดทะเล เรามาเที่ยวมาดูกันได้นะ ดูวัดกันมาแล้ว เดี๋ยวเราไปเดินเล่นด้วยกันดีกว่า ไปค่ะไป เดินเล่นด้วยกันนะ ที่นี่เป็นสถานที่ที่ค่อนข้างจะส่วนตัวสงบ ถ้าใครชอบความสงบชอบแบบเงียบๆอะไรอย่างเงี้ยก็คือจะมาสามารถมาเที่ยวที่นี่ได้ เพราะว่ากลางคืนก็คือ ก็จะไม่มีไม่ไม่มีไม่มีแบบ ไม่มีผับไม่มีบาร์ไม่มีอะไรนะมันจะเงียบๆเป็นพื้นที่ส่วนตัวผู้คนแบบ น้อยๆแต่ว่าโรงแรมแถวนี้ก็มีเยอะอยู่นะมีหลายที่ ไม่ว่าจะเป็นกุยบุรีโฮเทลวาติกาหรือว่าเทวันดารา ทะเลที่นี่ก็ สงบ คือคนไม่เยอะอะค่ะมันเหมาะกับการ พักผ่อนจริงๆ มาเดิน ด้วยกัน น้ำใส เป็นยังไงกันบ้างคะ พาเที่ยวทะเลแถวบ้านแล้ว ชอบกันไหม ชอบทะเลชอบเขาอย่าลืมชอบเราบ้างนะ <laughs> รู้สึกเหมือนมีเสียง นกกา วิ่งผ่าน <laughs> นี้ก็เย็นมากแล้ว กลับบ้านกันดีกว่า ไปค่ะ บ๊ายบาย